ครับ
สิบวันในขนาดนี้มัน
ท่านลุง ครับคุณตี
สุดยอดแล้ว
สุดยอดนะครับ
คุณตีบ่อนี้นะคุณลุงกับคุณลุงเนาะวันนี้คุณลุงไปเชียง
มาทางนี้ดิมาทางนี้ดิ
ครับ
เชียงรายนะครับ
เชิญครับ
ตอนนี้ก็คือตอนนี้ประมาณสิบวันนะครับ เกษตรกรบอกว่าถ้าประมาณสิบวันนี้ประมาณไหนครับ กุ้ง
ประมาณนี่ฮะนี่ฮะ
เท่านี้ฮะนี่
นี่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 
เท่านี้ใช่ไหมฮะ
นี่เท่านี้เล็กเท่านี้
เพิ่งจะ
อ่าเท่านี้
ครับ
เพิ่งจะมองเห็นเองสิบวันน่ะ
แต่ตอนนี้ ที่เราใช้
นี่แหละเท่านี้แหละ
ปกติมันน่ะ
ซูเปอร์บลูไปสิบวันไปประมาณเก้าวันเนาะนะครับซูเปอร์บลูตอนนี้เก้าวันเป็นไงครับตอนนี้
เก้าวัน เป็นตัวใหญ่เลยเนี่ย
อันนี้มันมีอยู่สิบสองติ
แตกต่างยังไงฮะ
ก็จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
อยู่ในเนี่ยหัวหน้า
โอ้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับคุณตีลองซูซูมนี่
ใส่ไปสองสองครับ
สองสอง
ครับว่า
ครับผม
นี่ฮะ เก้าวันนะครับ
เลี้ยงอยู่แล้วกุ้ง
ดูนะฮะ เกษตรกรบอกว่าไม่ไม่เคยได้แบบนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้น่าจะประมาณเซนหนึ่งอ่ะ
ประมาณเนี้ฮะถ้า
อ่า
ครับ
ถ้าปกติ
ปกติปกติ
อ่า
ปกติไม่ว่ายก
นี่ ยกขึ้นมาแทบไม่เห็นเลยสิบวัน
เออสิบวัน
ครับ
นะครับ
บ่เห็นดอก
ไม่เห็นตัวเลย
แทบจะไม่เห็นเลยแหละ
ไม่เห็นนะยืนยัน
ไม่เห็น
ครับ
นะฮะ
ตัวเลย
ครับ
นะครับนี้ซูเปอร์บลูตัวเนี้ย
ต้องสิบห้าวันหรือสองอาทิตย์อย่างต่ำ
ลุงมันช่วยทำให้
ปรับสภาพน้ำ
ถึงจะเห็น
ปรับสภาพน้ำ
สร้างห่วงโซ่
แล้วก็สร้างสร้างห่วงโซ่อาหารสร้างแพลงก์ต้น
ห่อนี่สามร้อยบาทติเฮ็ดจังไดหัวหน้าฮึ
ใช่ครับซองหนึ่ง
โอ
ซองเล็กๆซอง้เล็กๆ
ช่อง
แต่
ซองยังไง
เล็กๆครับ
ใช้ได้สองไร่นะครับ
ซองเล็ก
ครับ
อันนี้ผมปล่อยเลยนะครับ
ลอง
ๆปล่อย
ครับ
ก็
เลย
ผมครับ
ปล่อยเลยครับ
ซองอย่างเงี้ยแต่คล้ายๆอย่างเงี้ยแต่มันเป็น
โอ
มันทำให้กุ้
สีฟ้า
้
งลอกคราบดีกินอาหารเก่ง
อันนี้ อันนี้ใส่เข่าติหัวหน้า
อันนี้ใส่ข้าว
ใส่ข้าว <laughs> คุณรู้รู้จักอีเขียว
เขียวอันนี้เขียว
เดี๋ยวนาโน
นาโน
เขียวมัน
รู้ด้วย
ครับผมครับ
จะเหมือนกันซองเหมือนกันอย่างเงี้ยแต่เป็นคนสีอย่างเงี้ย
โอ้
ครับ
เหมือนกันอย่างเงี้ยมีอยู่สิบซอง
มันทำให้กุ้ง
เป็นเจ้าเดียวกันครับผมครับ
กินอาหารได้ดีครับ แล้วก็ปรับสภาพ
เดี๋ยวผมไปจับปลาก่อนนะครับ
น้ำ ให้มันเป็น
ได้ครับผม
อ้าวอ้าวอ้าว
เป็นอยู่ระหว่างช่วง เจ็ดจุดห้า ถึง แปดจุดห้าคุณลุง
โอเค ครับ
ทำให้กุ้งเนี่ยลอกคราบดี
แข็งแรง กินข้ากินอาหาร
แล้วก็ กิน
กินอาหาร
ดี
อาหารดี
ได้ดี
ลอกคราบดีมันเลย
ทำให้
และน้ำดี
โตขึ้นไง
โตอย่างที่คุณลุงเห็นคุณลุงบอ
ด้วย
เออ
กว่าอะไรนะ
ไม่เห็นหรอก
ไม่ไม่ไม่ควรไม่ควรได้อย่างนี้
บ่เห็นดอกสิบมื้อมันสิเห็น
ปกติ
ใช่ไหมฮะ
อีหยัง
สิบวันยก